bigmap Thailand ร่วมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคี ภูมิใจเสนอ สถานที่ท่องเที่ยววังน้ำเขียว
สวัสดีครับผมนายสมบูรณ์ สิงกิ่งนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีวันนี้ก็จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลไทยสามัคคีในตำบลไทยสามัคคีก็จะมีทั้งหมด 11 หมู่บ้านนะครับประชากรประมาณ 7,000 กว่าคนแล้วก็เราเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับก็มีอากาศที่ดีที่นี่ก็จะสามารถที่จะทำการเกษตรได้ดีเช่นการปลูกผลไม้หรือปลูกพืชเมืองหนาวนะครับในตำบลไทยสามัคคีใน 11 หมู่บ้านเองก็จะมีหมู่บ้านที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแตกต่างกันไปนะครับเช่นหมู่ที่ 1 นี่ก็จะมีสถานที่ที่เป็นหมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีที่อยู่ใกล้เป็นที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลไทยสามัคคีนะครับแล้วก็จะมีงานเบญจมาศบานม่านหมอกที่จัดในเดือนกุมภาพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวทุกปีนะครับซึ่งเป็นงานระดับจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมอย่างมากมายนะครับแล้วก็จะมีการจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์นั้นด้วยนะครับในส่วนหมู่ที่ 2 นี่ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเช่นผาเก็บตะวันแล้วก็บริเวณมูลหลงมูลสามงามซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำเป็นการสันปันน้ำระหว่างภาคคือน้ำส่วนหนึ่งก็จะไหลไปสู่แม่น้ำปาจีนลงแม่น้ำบางปะกงและอีกส่วนหนึ่งก็จะไหลไปสู่แม่น้ำมูลนะครับอันนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายในหมู่ที่2นะครับแล้วก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวของตำบลไทยสามัคคีด้วยในส่วนของหมู่ที่3นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านที่ตั้งของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุซึ่งอยู่บนภูเขาแล้วก็จะมีวิวทิวทัศน์สามารถมองเห็นภาพของวังน้ำเขียวได้นะครับหมู่ที่ 4 ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านโฮมสเตย์มีแหล่งท่องเที่ยวคือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีอ่างเก็บน้ำห้วยกระบอกเป็น ร่องเขาที่มีร่องเขาระหว่างเขาวงเขาสลักใดซึ่งเป็นธารน้ำที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวแล้วก็ดูผีเสื้อได้นะครับหมู่ที่ 5 นี่ก็จะเป็นที่ตั้งของหลวงพ่อคูณองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็จะเป็นมีตลาดขายของฝากบริเวณปากทางตำบลไทยสามัคคี ทุกคนที่มาเที่ยวที่นี่ก็จะไปไหว้ หลวงพ่อคูณเพื่อที่ขอพรจากนั้นก็จะมาเที่ยวซื้อของ ผลิตภัณฑ์ในตำบลไทยสามัคคีบนตลาดตำบลไทยสามัคคีได้นะครับหมู่ที่ 6 ก็จะเป็นพื้นที่ที่แหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานประกอบการมอนทาน่าฟาร์มซึ่งมีฟาร์มแกะมีแหล่งท่องมีสถานที่ให้ได้เที่ยวชมได้มากมายในฟาร์มมอนทาน่าฟาร์ม แล้วก็เป็นที่ตั้งของน้ำตกห้วยใหญ่ใต้หรือน้ำตกม่านฟ้านะครับสามารถที่จะไปดูน้ำตกได้แต่อาจจะต้องเดินลงไป ดูเพื่อไปเชื่อมกับน้ำตกสวนห้องนะครับ หมู่ที่ 7 ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เป็นที่ตั้งของวิลเลจฟาร์มนะครับวิลเลจฟาร์มนี้ก็จะเป็นโรงบ่มไวน์ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่ แล้วก็ไวน์ที่ขึ้นชื่อ แล้วก็รสชาติไวน์ที่อร่อย แล้วก็สามารถที่จะไปจิบไวน์ไปทานองุ่นได้ที่นี่นะครับ หมู่ที่ 8 เขาจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเช่นผาลักสลักใด สามารถที่จะขึ้นไปดูทิวทัศน์ของตำบลไทยสามัคคีและอำเภอวังน้ำเขียว แล้วก็เป็นผาที่สวยงามนะครับ ก็หมู่ที่ 9 นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวบนบริเวณเขาวง ซึ่งมีทิวเขาที่สามารถที่จะไปปั่นจักรยานออกกำลังกาย แล้วก็ชมทิวทัศน์บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยกระบอกได้นะครับ หมู่ที่ 10 เองก็จะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวอีกหมู่หนึ่งที่อยู่ติดเขาสลักใดบนฐานของภูเขา แล้วก็สามารถที่จะไปเที่ยวชม แปลงเกษตรของชาวบ้านที่นั่นได้ หมู่ที่ 11 ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยกระบอก จะมีบริเวณท่องเที่ยวบริเวณริมอ่าง แล้วก็มีผักปลอดสารพิษที่ชาวบ้านปลูกริมอ่าง ก็จะมีโรงคั่วกาแฟที่หลายคนไปทานกาแฟที่นั่นไปจิบกาแฟที่นั่น แล้วก็จะมี โรงแหนมเห็ดของแม่นุ้ย แล้วก็มีการผลิตแหนมเห็ดได้มากมายของหมู่ที่ 11 นะครับ แล้วก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่สวยงามก็คือคาโนนะ ซึ่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่น มีสวนไผ่เหมือนกับยกประเทศญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่ก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชม แล้วก็ซื้อผักปลอดสารพิษไปทานกาแฟไปนอนในป่าไผ่อย่างก็สามารถที่จะเอาบรรยากาศของ ตำบลไทยสามัคคีได้อย่าง ดีแล้วก็อย่างสวยงาม แล้วก็ อากาศที่นี่ก็จะสามารถที่จะทำให้ท่านเองมานอนพักผ่อนได้สบาย แล้วก็อากาศเย็นที่เย็นสบายนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนนักท่องเที่ยว ได้มาเที่ยวมาพักผ่อน แล้วก็มาเยี่ยมเยือนบรรยากาศของชนบทบนภูเขา มาเที่ยวงานเบญจมาศบาน แล้วก็มาทานกับมาจิบกาแฟที่นี่มาทานผักปลอดสารพิษนะครับ ยังไงก็ขอฝากตำบลไทยสามัคคีอยากให้ท่านมาท่องเที่ยวเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนก็กราบสวัสดีครับ
Big Map Preview.